สบายดีทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเนาะ เป็นจังหวัดนครพนม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าสิพาไปลินไซแน่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากตัวเมืองท่าแขก ไปยังสะพานมิตรภาพขัวลาวไทยแห่งที่สาม ท่าแขกนครพนมเนาะทุกคน ตอนนี้เราได้มาฮอดหน้าทางเข้าขัวมิตรภาพแห่งที่สามแล้วเนาะทุกคน
นี่ นี่ฮอดนี่แล้วก็พุ้นบัดนี้หันจังน้อย
ว้าว อันนี้ค่ะเขาสีเฮ็ดเขาสิตัดคลิปเป็นวิวสื่อเป็นวิดีโอ
เจ้าเป็นเป็นพวกจินตนาการ
เออ ทุกคนตอนนี้เรากำลังที่จะเดินข้างข้ามสะพานเนาะ อันนี้เป็นฝั่งไทยนะทุกคน ตอนนี้อยู่กลางขัวแล้วเป็นแม่น้ำโขงนะทุกคนเนาะ เย้ ตอนนี้เราได้เดินทางมาฮอตประเทศไทยแล้วเนาะทุกคนนี่โตสาง Amazing Thailand ตอนนี้เราเดินทางมาฮอตคาเฟ่แห่งแรกที่เราจะพาทุกคนไปทัวร์เนาะเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Jungle Space Villa เนาะทุกคนอยู่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่หนึ่งที่ค่อนข้างนิยมในจังหวัดนครพนมเนาะไปเข้ากันเลย อันนี้เป็นบรรยากาศว่างถ่ายรูปโซนหลักๆของคาเฟ่นี้เนาะทุกคนเนาะนี่นี่ก็จะมีหนองบัวอยู่ข้างหลังนี้แล้วก็จะมีทางเดินเนาะ รถนะเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งวิวร้านคาเฟ่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นวิวหนองบัวนะเดินทางทางย่างก็มาก็จะมีโซนถ่ายรูปแบบว่า อยู่ฝั่งนู้นเนาะเป็นโซนถ่ายรูปนี้ ทุกคนตอนนี้เฮาบ้านนอกเนาะบ่เคยมาบิ๊กซีนะเคยมาดุนแล้วแต่ว่าบ่ได้มาดุน
บิ๊กซีนครพนมเนาะทุกคนเนาะแต่เฮาสิพาหลานเฮาแล้วก็พี่น้องเฮาไปลิ้นโอ้ยเสียงเสียงรถนะทุกคนเออเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะว่าสิเฮาสิได้อย่างแน่เมื่อกี้นี้จากที่แบบตัดภาพมาจากคาเฟ่อันสเปซวิลเลจนะเออนั่นแหละยังจากสื่อบ่ฮู้แหละจากสื่อแท้สื่อถือบ่ฮู้ถือบ่ถือบ่ฮู้เออเออนั่นแหละได้ฮู้มาประมาณพันฮู้มาทุกคนเนาะ
ห่างหายกันไปโดนเกือบสามปีแล้วแหละ ที่บ่ได้มาประเทศไทยกันมาบิ๊กซีเพิ่นจักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนอันนี้เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศภายในบิ๊กซีเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆร้าน เอ็ม ซี จีนและก็ร้าน เกริบซิมเปอร์ขายกระโปรงกระเป๋านะต่างๆนะทุกคนนะ ไปกันเลย เดี๋ยวพาเลาะพาชมกันเนาะทุกคนเนาะ
ข้างในจะเป็นโซนเกมโซนเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นอ่า food court ของบิ๊กซีนะ จะเป็น food court ของบิ๊กซีซึ่งมีอาหารให้เลือกหลายอย่าง ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวตำไทยโบตำลาว มีครบนะ
ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนโสมมาแล้ว เปลี่ยนชุดมา เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะแบบได้ตามบุกลุกที่เราวางแผนไว้เลยนะ นี่เป็นลุคกางเกงยีนแล้วก็เสื้อเชิ้ตธรรมดา
คนบิ๊กซีมีอย่างดีแน่ เพิ่นมีอาหารฟรีให้เรากินเนาะทุกคนให้ชิมหั้นนะเฮาหิวแห้งตอนนี้นะเพราะว่าข้ามาตั้งแต่มานี่ตั้งแต่มาตั้งแต่สองโมงบ่ายสองโมงยังบ่ได้กินข้าวเลยทุกคนนี่ กินครัวซองเพิ่นแถม เพิ่นให้ซิมฟรีแต่เฮาก็ซื้อซอยเพิ่นอันละสิบเก้าบาท
เฮาบอกกับแม่เฮาว่าเฮาสิบ่ซื้อหยังหลายนะทุกคนนะแต่ว่าเฮาได้อันเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ โงดอันหนึ่งแล้วก็พริกป่นเกาหลีเนาะทุกคนเฮาเทสกิมจินะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คบิลกันเลยเนาะประหยัดเงินนะทุกคนนะมางบ สองพัน แต่ว่าเกินแล้ว สองพัน นี่นะ
Time to check bill ทุกคน ไม่อยากจะก็ซื้อกันหลายเนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดมาอยู่ที่เมกาโฮมเนาะซึ่งเราจะมาเบิ่งเครื่องแต่งห้องอุปกรณ์แต่งห้องของเราบ่ว่าสิได้หยังบ่มาเบิ่งราคาซื้อเพราะเงินยังบ่มี เดี๋ยวทุกคนซึ่งมีวัสดุก่อสร้างของต่างๆที่ราคาบ่ว่าราคาแพงหรือบ่แพงบ่ฮู้แต่ว่าเขาไปเบิ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้เนาะทุกคนนี่ อันนี้ที่ถือกับเพื่อนเลยทุกคน
ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเนาะทุกคน ที่เราอยากได้มีครบทุกอย่างเลยเราจะไปถามพนักงานก่อนมีสิ่งที่เราอยากได้บ่เนาะ
โอเค ทุกคนตอนนี้เฮาสิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสิพาไปใส่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่มิมเฮาเต็มก็คือเก่าอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคย สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์มักกดไลค์ใช่กดแชร์ในเด้อทุกคนเนาะบ๊ายบาย